เครื่องเพชรล้ำค่าของพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ย้ายบ้านไปธนาคารกลางฝรั่งเศสแล้วหรือเปล่า ข่าวนี้อาจจะทำให้คนหลายคนรู้สึกกังวลแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องจริง สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ได้ย้ายเครื่องเพชรและเครื่องประดับบางส่วน ที่มีมูลค่าสูงไปเก็บรักษาที่ธนาคารกลางฝรั่งเศสแล้วอย่างไรก็ตามข้อมูลนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากพิพิธภัณฑ์โดยเป็นทางการแต่สิ่งที่แน่ชัดคือการเคลื่อนย้ายสิ่งของมีค่านี้เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์การลักทรัพย์สินล้ำค่าภายในหอศิลป์อพอลโลเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาโจรได้ร้าย กรรมสิทธิ์มูลค่า 88 ล้านยูโร ประมาณ 3,340 ล้านบาท และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการ แล้วทำไมถึงต้องย้ายเครื่องเพชรไปธนาคารกลาง ธนาคารกลางฝรั่งเศส ตั้งอยู่ห่างจากพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์เพียง 500 เมตร เป็นสถานที่เก็บทองคำสำรองของประเทศ มีระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูง พร้อมห้องนิรภัย ลึกลงไปใต้ดิน 27 เมตร การย้ายเครื่องเพชรไปที่นั่นอาจเป็นการปกป้องทรัพย์สินมีค่าเหล่านี้ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่ก็มีคำถามที่น่าสนใจว่าระบบรักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์มีปัญหาอะไร นางโลรองเดกาส ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ยืนยันว่าระบบเตือนภัย และกล้องวงจรปิดทำงานปกติ ในช่วงเกิดเหตุแต่ก็ยอมรับว่า มีกล้องเพียงตัวเดียวที่ติดตั้งหันไปทางทิศตะวันตกไม่สามารถบันทึกสถานการณ์ได้ครอบคลุมถึงระเบียงของหอศิลป์อพอลโลจุดอ่อนนี้อาจเป็นสาเหตุที่โจรสามารถบุกเข้ามาได้หรือไม่ คุณคิดยังไงบ้าง พิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ควรปรับปรุงระบบรักษาความปลอดภัยให้แข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ